เดี๋ยววันนี้จะเดินทางไปส่งเครื่องเจียกลมกันนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เจียกลมครับวันนี้ส่งมอบให้ลูกค้าทางสมุทรปราการ ไปดูกัน
วันนี้นะคะเรามาส่งเครื่องเจียร์นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ
ช่างรอบอกต่อด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็มีสาวน้อยแสนสวยของเรามาส่งเครื่องด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างอากาศอาจจะร้อนนิดหน่อย
เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ จะเป็นการติดตั้งเครื่องของทีมช่างนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ การติดตั้งเครื่องจักรของทางร้านเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปผลิตงานผลิตเงินต่อได้เลยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เครื่องจักรดีๆ จากทางร้านเราฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ